ครับมาดูเรือคู่นี้นะครับถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็ยังไม่มีคะแนนดูซิว่าเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวสำคัญครับพี่น้องครับเป็นเที่ยวสำคัญอันอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าล่องน้ำแดง ในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดนั้นแม่ มาเช้านี้นิดเดียวครับกับพันแสงส่วนในนามของ นะครับสิงห์ปทุมก็พลาดท่าพันแสงเช่นเดียวกันครับก็อยู่ในกลุ่มของผู้แพ้ถ้าใครชนะเที่ยวนี้ก็มีโอกาสครับมีโอกาสจะไปเล่นรอบลึกๆๆนะครับเข้าเทียบทุนแล้วนะครับตอนนี้คนหัวครับเทพนรสิงห์แปดแปดนั้นยังชูพายอยู่ส่วนในนามของสิงห์ปทุมนั้นนิ่งแล้วสงบแล้ว นะครับมาดูที่ว่าการจุดสตาร์นั้นใครจะออกมาก่อนครับใครจะได้เปรียบแต่ถ้าใครแพ้เที่ยวนี้แม่ผมไม่นึกเลยว่า
<laughs>
ไม่คิดนะฮะ
ไม่คิดครับว่าแพ้เทียบแพ้
ไม่คิดว่าใครแพ้เที่ยวนี้นะ นะครับแม่จะต้องคำว่าใสเกียร์ใสเกียร์ออกมาแล้ว
น้ำตาตกใน <laughs> ดูที่ว่าเที่ยวนี้ครับเรือออกมาแล้วครับพันแต่ดูที่ว่าในนามของในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงปัดกันไม่เถียงเถียงกันไม่เลิกกับสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าสิงห์ปทุมเที่ยวนี้จะทำได้ไม่ได้เจอใครไม่เจอเจอเรือสอจอเรือสอจอโด่งครับในนามพันแปดในนามในนามเทพนรสิงห์แปดแปดดูที่ว่าเทพนรสิงห์แปดแปดจะหนีพ้นหรือไม่พ้
เอาละไว้ดูซิว่าจะผลหรือไม่ผลเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่านายอำเภอโดยเฉพาะในนามของพยัคฆ์หลายผู้ไม่มีวันตายในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดเจอไม่เจอเจอสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมตอนนี้เริ่มผายระเบิดระเบ้อเริ่มสับไปเกียร์สี่เริ่มบี้ไปเกียร์ห้าเริ่มผาไปเกียร์หกกระดกไปเกียร์เจ็ดติดเทอร์โบแปดสูบ
น
twin cam สิบสองวาล์วกุ้งหอยปูปลาปลาหลดปลาไหลในขณะที่กระซวกไปผายหนีตะเลิดเปิดเปิงแล้ว
ไม่รู้จะดีได้จริงหรือไม่เพราะว่าสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันรู้จะทานไหวหรือไม่ไหวเมื่อเจอเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายจากสระบุรีก็บอกว่าหายสบายสบายซะแล้วจ้า
อย่างนี้เขาเรียกว่ารอดทุนสุดท้ายเข้ากับเอวครับ เข้ากับเอวครับจะไปบอกให้ใจเราตัดคอนี่ไม่ใช่แล้ว เข้ากับเอว เพียงว่าจะหลุดจากเอว หลุดจากเอวหรือไม่หลุดครับโอ้โหน่าจะหลุดครับตอนนี้ ลอยลำมาเถิบๆเหมือนเรือประมงเข้าฝั่งครับลอยหน้าลอยตาเท้งเต็งเท้งเต็งนี่แบบเรือประมงเข้าฝั่งเทพนรสิงห์แปดแปดดีกรีแชมป์ห้าสมัย สนามวัดท่าหลวงหนีระเบิดระเบ้อเข้าเส้นชัย
มา
อย่างนี้ไม่หลุดนะแหละแวว
<laughs>
อย่างนี้เขาไม่เรียกหลุดนะขาดเรียกลูด
เป็นไงอ่ะ โอ้ลูดเลย
ครับก็เป็นอันว่าเทพนรสิงห์แปดแปดครับล่องน้ำแดงชนะครับในเที่ยวนี้ครับมาดูคู่ต่อไปครับ